ทุกคนวันนี้นะคะเอาพาไปนิราชาบู สาขาขอนแก่นค่ะ พิกัดหลังมขตรงข้ามโรงเรียนบ้านโนนม่วง ฝั่งตลาดโนนม่วง ที่นี่เป็นบุฟเฟ่สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น น้ำจิ้มซีฟู้ดสุกี้และพรสึ มีอาหารทานเล่นจุกๆเลย มาที่นี่ครบจบทุกอย่างไม่มีบวกเพิ่มเลยนะคะ นี่ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูหลายเมนูมาก หมูหมักก็หลายรูปแบบมากแล้วก็มีเนื้อด้วยอ่าที่นี่นะคะมีสี่ซุปนะสุดพิเศษก็คือน้ำดำ ต้มยำ กระดูกหมูขาว และหม่าล่าต้องบวกเพิ่ม สามสิบเก้า บาทนะ แอบบอกด้วยว่ากุ้งที่นี่ตัวใหญ่มากๆ คอนโดก็จะมีวางเรียงไว้อาหารเพียบพร้อมมาก แล้วก็มีเนื้อด้วยนะ จะแบ่งแยกเป็นโซนนะคะ นี่เป็นเครื่องดื่มค่ะ ไอศครีมอย่างนี้ แล้วก็มีท็อปปิ้งต่างๆ มาครั้งแรกชอบมากนะคะ ประทับใจมาก ใครยังไม่เคยไปไปได้เลย วันนี้ก็พามาดูประมาณนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ